สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะวันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดมาให้พี่ๆชมกันนะคะ ห่างหายไปสองวันค่ะไม่ได้ลงคลิปเลยสองวัน ทำมีดไม่เสร็จนะคะวันนี้ก็มีมาแล้วค่ะมีทั้งหมดเก้าเล่มนะคะวันนี้ก็จะเป็นชุดเอ่อ มีดแร่นะคะลงมีดแร่อีกครั้งหนึ่งเนาะตอนนั้นแม่ค้าก็ลงไปชุดหนึ่งค่ะหมดทุกเล่มนะคะวันนี้ก็มีมาอีกเก้าเล่มค่ะ เอ่อจะเป็นเหล็กใบตัดคอนกรีตนะคะใบตัดคอนกรีตเขาก็จะมีความแข็งนะคะแล้วก็มีความคมค่ะเวลาเราทำมีดแร่นะคะก็จะคมนานมากค่ะเพราะว่าใบของเขาก็จะ ใบตัดคอนกรีตนะคะเขาจะเป็น เป็นเหล็กที่เป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งมากนะคะแล้วก็ สันบางเนาะสันบางก็จะเหมาะในการทำมีดแร่นะคะแม่ค้าก็จะทำมีดแร่เนาะส่วนมากใบตัดคอนกรีต มาดูเล่มแรกนะคะ เล่มแรก เล่มนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนใครนะคะมีเล่มเดียวนะคะเล่มนี้ใบกว้าง สามจุดหนึ่ง ใบยาว เจ็ดจุดหก สันห้ามีน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ เป็นทรงนี้ค่ะมีดแร่ ด้ามไม้ประดู่คอสแตนเลสนะคะ คมแร่นะคะเขาก็จะเป็นเป็นคมบางค่ะ ช่างเขาตั้งคมแร่คมบางนะคะก็จะเหมาะในการแล่เนื้อแล่ปลานะคะแล่เนื้อแล่ปลา สันบางๆน้ำหนัก ไม่เยอะค่ะสี่ร้อยกรัมนะคะ ก็จะเหมาะกับการ ทำมีดแล่มากกว่านะคะมีดแล่เล่มนี้ค่ะชุดนี้แม่ค้าให้ราคาเดียวนะคะจากปกติแม่ค้าขาย อยู่ที่แปดร้อยบาทวันนี้แม่ค้าให้ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาททุกเล่มนะคะแล้วก็แถมฝัก พี วี ซี จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปเล่มที่สองค่ะ เป็นมีดแล่แต่เป็นทรง มีดเดินป่าแบบนี้นะคะ ใบกว้าง สองจุดสอง ใบยาว สิบ นิ้วสัน สี่มิลน้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนะคะชุดนี้น้ำหนักของเขา สี่ร้อย กรัมเท่ากันหมดนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ สี่ร้อย กรัม มีดแล่เนี่ยมันต้องน้ำหนักเบาๆนะคะมันจะได้แล่ได้สะดวกเนาะ คมก็จะคมบางๆอย่างนี้เลยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ จะว่าดีไหมอ่ะท้องฟ้าครึ้มฝนตก <laughs> เพราะมันเป็นวันหยุดเนาะถ้าอากาศแบบนี้ก็จะเหมาะแก่การ ในในวันหยุดกันเนาะ ถ้าวันหยุดเมื่อไหร่ถ้าฝนตกก็จะแบบชอบใจกันเพราะว่าเราได้พักผ่อนนะคะ ต่อไปเล่มที่สามค่ะ ก็เป็นทรงแบบเมื่อกี้นะคะทรงแบบนี้มีสองเล่มเนาะหลังเขาจะเป็นแบบ หักๆแบบนี้นะเขาเรียกทรงอะไรไม่รู้ช่างบอกว่าทรงเหมือนทรงเดินป่าแต่ว่าทำเป็นมีดแล่นะคะใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ใบยาว สิบจุดหนึ่ง สันสี่มิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ ทำมาจากเหล็กใบตัดคอนกรีตนะคะใบตัดคอนกรีตก็จะ เป็นเหล็กที่คม เป็นเหล็กที่แข็งค่ะ เพราะเขาตัดคอนกรีตนะคะ เขาไว้ใช้ตัดคอนกรีต คมแล้วก็แข็งมากนะคะ เหมาะกับการทำมีดแล่ค่ะ เล่มที่สามนะคะ คลิปค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาททุกเล่มนะคะนี้ ชุดนี้ถือว่าเล่มใหญ่มากเลยนะคะ เล่มใหญ่ทุกเล่มเลยค่ะแม่ค้าขายราคาเดียวนะคะ เอ่อใบกว้างเล่มที่สี่ใบกว้าง สองจุดสาม ใบยาว สิบจุดสี่ สันสี่มิลน้ำหนัก สี่ร้อยกรัมนะคะ ชุดนี้เล่มใหญ่ค่ะ เล่มใหญ่แต่ว่าไม่หนักนะคะ สี่ร้อยกรัม ใบตัดคอนกรีต เล่มที่ห้าค่ะ ใบกว้าง สองจุดสอง ใบยาว เก้าจุดเจ็ด สันสี่มิลน้ำหนัก สี่ร้อยกรัมนะคะ น้ำหนักของเขาเท่ากันหมดนะคะ มีดแรกก็ส่วนมากก็จะเป็น สันบางๆ น้ำหนักเบาๆนะคะ คลิปค่ะ ร้อยห้าบาทพร้อมฝาจัดฟรีค่ะ ที่ที่ท่องเที่ยวหรือที่พื้นที่ ห่างไกลนะคะ ก็จะมีค่าบวกเพิ่มไปอีกห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่าขนส่งเขาบวกมาเนาะ แม่ค้าไม่ได้บวกนะคะแม่ค้าก็จะส่งให้ฟรีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่แบบเนี้ย เออยังอันพี่ๆหลายท่านบอกว่า บ้านผมอยู่จังหวัดนี้ <laughs> ใช่พื้นที่ห่างหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์เขาเนาะขนส่งเขาจะมีเกณฑ์ มันมาเลยค่ะว่าส่วนเป็นพื้นที่ห่างไกลก็จะเป็นพวกหมู่เกาะตามตามฝั่งตามอะไรที่มันแบบไปยากนะคะ แล้วก็ตามพื้นที่ที่เป็นเขาเป็นดอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นแบบ ถ้า แม่ฮ่องสอนหรือว่าอะไรก็จะเป็นพวกจังหวัดอำเภอปายอำเภออะไรที่มันอยู่ไกลๆสูงๆเนาะเขาเรียกพื้นที่ห่างไกลนะคะ <laughs> มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า จากจากบ้านแม่ค้า ห่างห่างกี่กิโลครับ ถึงจะเรียกว่าพื้นที่ห่างไกลอย่างเงี้ย <laughs> แม่ค้าไม่ได้ตั้งเองนะคะ เป็นเป็นระบบของเขาเนาะเป็นระบบของขนส่งเนาะเขาจะมี เขาจะมีเกณฑ์อยู่แล้วนะคะเทศค่ะ พื้นที่ห่างไกลนะคะเขาจะมีทุกทุกในระบบส่งเนาะเขาแจ้งมาเลยนะคะ จะมีค่าบวกเพิ่มอีกห้าบาทนะคะ เล่มที่หกใบกว้างสองจุดสองใบยาวสิบจุดสองสันซีมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ เล่มนี้ยาวมากค่ะ เล่มใหญ่นะคะ ชุดนี้ปกติแม่ค้าขายอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ วันนี้ให้ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาททุกเล่มนะคะ จังหวัดแรกก็น้ำไม่ท่วมนะคะแต่ว่าฝนตกทุกเลยค่ะ ว่าตอนก็เป็นจังหวัดเชียงรายเนาะที่น้ำท่วมนะคะ เป็นกำลังใจที่ลูกค้าที่อยู่จังหวัดเชียงรายหลายท่านมากเลยค่ะก็ไลน์มาบอกนะคะว่ามีน้ำน้ำท่วม ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆอยู่จังหวัดเชียงรายกันนะคะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดค่ะใบกว้าง สองจุดสาม ใบยาว สิบจุดสอง สันสี่มิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะเล่มนี้สวยค่ะ เล่มนี้สวยนะเนี่ย เป็นทรงมีดแล่นะคะแม่ค้าไม่ได้มาทำคลิปสองวัน เพราะว่า ช่างเขาก็ทำไม่เห็นนะมีหลาย งานอะไรบ้างนะคะ เจ็ดร้อยห้าบาททุกเล่มค่ะต่อไปเล่มแปดนะ ใบกว้าง สองจุด ใบยาว สิบ สันสี่หนักสี่ร้อยนะคะ น้ำหนักของเขาจะสี่ร้อยกรัมทุกเล่มนะคะชุดนี้สเปคเขาเท่ากันหมด น้ำหนักของเขาเท่ากันหมดนะคะ แบบเนี้ยแม่ค้าเป็นคนวาดเองนะคะเนี่ย <laughs> จะบอกว่า แรกทรงนะคะชุดชุดนะคะแม่ค้าวาดแบบเองนะคะ ไม่เอาทรงอะไร แต่นี่ทรงยังไงนะก็วาดออกมาแล้วก็ให้ช่างเขาตัดออกมานะคะ แม่ค้าแม่ค้าเขาทำแบบแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าถูกใจหรือเปล่าเนาะ ต่อไปเล่มที่เก้าเล่มสุดท้ายค่ะ ก็จะมีสั้นบ้างยาวบ้างนะคะแม่ค้าก็วาดไปตามเพราะว่าเออ ใบตัดเขาก็ใบกลมๆเนาะ บางไอ้บางที่ก็ตัดได้ยาวบางที่ก็ได้สั้นบ้างมีสลับกันไปนะคะ ใบกว้าง สองจุดสอง ใบยาว สิบจุดเจ็ด ค่ะเล่มนี้ยาวค่ะสันสี่มิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ เล่มนี้ยาวอย่างนี้นะคะ นี่แม่ค้าใบแบบเองนะเนี่ย <laughs> อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะสำหรับแบบค้า วาดไปเรื่อยบางทีก็ เห็นในรูป search ในรูปเอ้ยเขาทำไงกันนะ ก็วาดออกมา ไม่รู้ว่าถูกใจพี่ๆหรือเปล่านะคะแต่ว่าคมนี่คมแร่นี่ก็คือคมจัดทุกเล่มค่ะเพราะว่าช่างเขาจะเน้นเรื่องความคมอยู่แล้วเนาะ คมกริบแบบนี้เลยค่ะ คมมาก ถ้าพี่ๆสนใจนะคะชุดมีดแล่เหล็กใบตัดคอนกรีตนะคะชุดนี้ไหมคะมีเก้าเล่มค่ะเล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมฝักแล้วก็จัดส่งฟรีนะคะถ้าพี่ๆสนใจทักมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง นะคะวันนี้แม่ค้าก็ขอตัวลาไปก่อนกับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ